ทำเยอะเกินไป
สุกี้ใส่แค่นี้ไม่สวย
ใส่ถ้วยนั่นแหละสีดำนั่นแหละ
ไม่มันไม่สวย
สวย
สุกี้ต้องใส่สีนี้ เอาเขาก็ไม่ลายเหลี่ยมนะกิน เขาเลือกได้ สวยเลือกได้
ตอนตอนถ้วยหมดไม่เห็นจะเลือกเลย
เขามาเหมือนกับมันบ่เบิดดอก
เขาบอกว่าเขาเรียกถุงไฮโซจริงๆเขาเรียกหมดประเทศอีหลี
อีหลี แมนกิ้งนะบ่รู้เรื่องอีหยัง
เออเพิ่งรู้ ไม่มีคนไม่รู้เหมือนกันจริงๆเออเขาเรียกถุงไฮโซจริงๆนะ
เขาเรียกเบิดประเทศ
เออ
อีหลี
แต่มันมียี่ห้อเออเคยเลยไป search ดูอ๋อมันมียี่ห้อถุงไฮโซก็มีแบบชื่อไฮโซเลยก็มี
เห็นบ่
อ๋อแสดงว่าร้านค้าเขารู้จักเนาะ
ขันบอกยังกับเสียนี่ ยังมีแต่บ่เสีย
ไม่ได้ไม่ใช่ไม่เชื่อแต่ว่าไม่รู้ไง ต้องถาม
นั่นล่ะต้องรู้
เขาเรียกกันหมดประเทศ
เขาเรียกว่าประเทศเด้อถุงไฮโซน่ะ หาหัวไชเท้าสินะ ไม่ไปแล้วหัวไชเท้า อุ๊ยเขาเรียกว่าซุกี้
สุกี้
ซุกี้ไก่แต่แม่เอาหมึกให้เขาอ่ะ
ก็ใส่ไก่ไป เป็นรวมไป
เป็นล้วน เขาอาจจะไม่รู้ว่ามีซุกี้อะไรมั่งเนี่ย เนี่ยเกมมันเหลือเกม เห็นไหมน่ะ เห็นไหมเนี่ย
มันลดจริงเหรอ เออมันจะลด เราแยกไปเหรอเนี่ย
แยกไปตั้ง
อืม อืม
ได้ค่ะ ปลาสุกี้ไก่ มันรวม มันเลิศนะ ก็ทำให้มันเลิศนะ
ไม่ใช่ปัญหา
อ่า
มาฮอดเนี่ยไม่ใช่ปัญหา
อ่าฮะ แล้วเหลืออะไรอีก
เขียนไปใน TikTok มานานแล้ว
หมดแล้วไม่หรอ
หมดแล้วเลย
ตามอะไรหมดยัง
พี่แห้งทะเลให้หนูเอง